ซีรีส์เปิดเรื่องมาที่เหวินเจียเจียนายของเรื่องลืมตามาก็ตกใจที่เห็นตัวเองนอนอยู่กับเจ้านายนางเอกคิดเมื่อคืนเธอกับเขาคงเผลอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วนางเอกกลัวว่าหากพระเอกตื่นมาแล้วเห็นเธอนอนอยู่คงโมโหมากเธอคงโดนไล่ออกจากงานแน่ๆถือโอกาสที่เขากำลังหลับแอบย่องเบาออกไปที่เสียงพระเอกของเรื่องได้ยินเสียงเปิดประตูก็นึกแปลกใจที่วันนี้เซียวเซียวแฟนสาวของเขาทำไมถึงได้เขินอายขนาดนี้ล่ะออกไปโดยไม่ร่ำลาอะไรเลยแต่แล้วพระเอกก็ได้รับสายจากแฟนสาวโทรมาขอโทษที่เมื่อวานเธอไม่สามารถมาร่วมงานวันครบรอบของบริษัทเขาได้เพราะเธอติดงานเมื่อรู้ว่าเซียวเซียวไม่ได้มาพระเอกก็นึกสงสัยงานคนที่อยู่ในห้องกับเขาคือใครกันเซียวเซียวเห็นพระเอกเงียบไปก็ถามว่าเขาโกรธเธอหรือเปล่าพระเอกบอกว่าเขามีสิทธิ์อะไรไปโกรธเธอล่ะในใจเธองานสำคัญกว่าเขามาเสมอนางเอกออกมาก็พยายามคิดเมื่อคืนที่งานครบรอบบริษัทเธอเองก็ไม่ได้ดื่มมากแล้วทำไมเธอถึงไปนอนกับเจ้านายได้ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวต่อไปเธอจะเผชิญหน้ากับเขายังไงดีต่อมานายเอกก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหนี้ของพ่อบอกว่าพ่อของเธอเป็นหนี้เขาครึ่งล้านนายเอกต้องรีบเอาเงินไปใช้คืนโดยเร็วหากช้าชีวิตของพ่อแม่เธอจะต้องตกอยู่ในอันตรายทำให้นายเอกกังวลไม่รู้ว่าจะหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนด้านพระเอกก็โดนปู่โทรมาถามว่าเมื่อไหร่เขากับเซียวเซียวจะแต่งงานกันพระเอกบอกปู่เซียวเซียวกำลังเติบโตในอาชีพการงานของเธองานแต่งงานคงต้องรอไปก่อนปู่ต่อว่าท่านแก่แล้วจะให้ท่านรอจนตายหรือไงกันท่านไม่สนใจว่าพระเอกจะใช้วิธีไหนแต่ท่านอยากอุ้มหลานท่านแก่แล้วหลังจากวางสายจากปู่พระเอกก็บังเอิญเดินชนนางเอกจนเธอล้มลงนางเอกเห็นพระเอกก็รีบขอโทษแล้วเดินหนีไปแต่พระเอกสั่งให้หยุดทำให้นางเอกกลัวมากคิดว่าพระเอกจำเธอได้ว่าคนที่นอนกับเขาเมื่อคืนนี้คือเธอเลยรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่เธอนะแต่กลับบอกว่าเธอทำปากกาหล่นแล้วเดินจากไปนางเอกก้มเก็บปากกาแต่ก็รู้สึกเศร้าที่เขาจำเธอไม่ได้ต่อมาหัวหน้าบอกให้นางเอกไปต้อนรับดารายอดนิยมเซียวเซียวซึ่งเป็นแฟนของพระเอกเพราะต่อไปในอนาคตเธอก็คือเจ้านายอีกคนของบริษัทนางเอกรู้สึกเศร้าเมื่อรู้ว่าพระเอกมีแฟนแล้วจากนั้นนางเอกก็เอาน้ำให้เซียวเซียวดื่มแต่เธอกลับเททิ้งและต่อว่าไม่มีใครบอกหรอว่าเธอดื่มเฉพาะน้ำแร่ที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนเท่านั้นนางเอกรีบขอโทษและจะไปเอามาเปลี่ยนให้แต่เซียวเซียวกลับต่อว่านางเอกเป็นนักออกแบบแต่ไม่ตระหนักเรื่องลิขสิทธิ์ไม่รู้หรอว่าพระเอกเกลียดการเลียนแบบมากที่สุดนางเอกสงสัยเธอเลียนแบบอะไรเมื่อพระเอกเข้ามาเซียวเซียวก็บอกให้พระเอกดูรองเท้าที่นางเอกใส่ซึ่งลอกเลียนแบบรองเท้าที่เขาออกแบบเมื่อ2 ปีก่อนนางเอกรีบถอดแต่ในใจก็แอบคิดว่าตัวเองหาเงินมาอย่างยากลำบากกว่าจะซื้อรองเท้าคู่นี้ได้แต่ก็พูดออกไปไม่ได้จึงขอโทษพระเอกเธอไม่รู้ว่ามันเป็นของปลอมเธอเอาไปทิ้งทันทีที่เซียวเซียวเห็นสร้อยมือคู่รักของเธอกับพระเอกอยู่ที่กระเป๋ากางเกงในก็สงสัยว่าอยู่ที่ไหนได้ยังไงนายเอกคิดคงเป็นเรื่องบังเอิญเมื่อตอนเช้าเป็นแน่จึงบอกให้เซียวเซียวอย่าเข้าใจเธอผิดสร้อยข้อมือนี้พระเอกทำตกไว้ที่ทางเดินเธอกำลังจะหยิบไปคืนพระเอกเซียวเซียวจึงให้นายเอกออกไปแล้วเอาสร้อยมือคืนให้พระเอกพร้อมกับกำชับต่อไปหากพระเอกทำตกอีกเธอจะโกรธเขาจริงๆพระเอกเห็นเซียวเซียวงอนจึงคุกเข่าขอเธอแต่งงานแต่เซียวเซียวบอกพระเอกตอนนี้เธอยังแต่งงานกับเขาไม่ได้เขาก็รู้ครึ่งปีมานี้เธออยากเข้าสู่วงการหนังต่อมาเซียวเซียวได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการจึงบอกพระเอกว่าเธอต้องไปแล้วทำให้พระเอกน้อยใจทิ้งแหวนลงพื้นแล้วออกไป นายเอกเอาเอกสารวางที่โต๊ะทำงานพระเอกแต่บังเอิญเดินเหยียบแหวนจึงหยิบมาดูและเผลอใส่ที่นิ้วอย่างไม่ตั้งใจพระเอกมาเห็นก็ตอบว่านางเอกใครอนุญาตให้เธอสวมแหวนวงนี้รีบถอดออกมาแหวนวงนี้ไม่เหมาะกับนิ้วของเธอปู่มาเห็นก็บอกนางเอกว่าไม่ต้องถอดในที่สุดท่านก็เจอหลานสะใภ้แล้วนางเอกบอกปู่เธอไม่ใช่แฟนพระเอกพระเอกจึงบอกให้นางเอกออกไปถอดแหวนปู่บอกพระเอกแหวนวงนั้นเป็นของยายพระเอกจิตวิญญาณของยายอยู่ในแหวนนั้นเมื่อใดที่ใครสวมแล้วจะถอดออกไม่ได้ต้องมาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเราพระเอกบอกปู่นี่มันสมัยไหนแล้วเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นปู่ต่อว่าที่พระเอกไม่เชื่อยายและแม่ของเขาก็ถูกเลือกด้วยแหวนวงนี้หลังจากพ่อแม่ของเขาตายท่านก็กังวลเรื่องการแต่งงานของเขามาตลอดแต่ไม่คาดคิดว่าโชคชะตาได้ถูกเตรียมเอาไว้แล้วพระเอกบอกปู่เป็นไปไม่ได้ที่นางเอกจะมาเป็นภรรยาของเขาคนที่เขาต้องแต่งงานด้วยมีเพียงเซี่ยวเซียวเท่านั้นปู่จึงเอารูปพระเอกกับนางเอกในคืนนั้นให้ดูและอธิบายพระเอกเห็นรูปก็รู้ว่าผู้หญิงที่เขานอนด้วยคืนนั้นคือนางเอกจึงถามปู่ว่าได้รูปเหล่านี้มาจากไหนปู่บอกว่ามีคนส่งมาให้แต่ไม่ระบุชื่อแล้วเรียกค่าปิดปาก1 ล้านท่านจ่ายเงินให้ไปแล้วพระเอกไม่ต้องกังวลแต่พระเอกต้องรับผิดชอบนางเอกเพราะเธอคือคนที่บรรพบุรุษของเราเลือกมาพระเอกต้องคว้าโอกาสนี้ไว้พระเอกบอกปู่เรื่องนี้เขาจะจัดการเองจากนั้นก็บอกให้ปู่กลับไปพักผ่อนนางเอกพยายามถอดแหวนแต่ทำยังไงก็ถอดไม่ออกปู่มาเห็นนางเอกยืนอยู่จึงบอกพระเอกให้เวลาพาเธอกลับไปที่บ้านให้ท่านทำความรู้จักให้มากขึ้นเมื่อส่งปู่เสร็จแล้วพระเอกจึงเรียกนางเอกนางเอกเข้ามาในห้องแล้วรูปให้ดูนางเอกถามพระเอกเกิดอะไรขึ้นพระเอกตอบว่าเขาควรถามเธอมากกว่าเธอปีนขึ้นไปบนเตียงของเขาได้ยังไงกันนางเอกตอบเธอไม่รู้เธอแค่ดื่มมากไปแล้วอยากออกไปสูดอากาศที่ระเบียงจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเธอจำไม่ได้จริงๆพระเอกบอกให้นางเอกเลิกเสแสร้งทำเป็นไร้เดียงสาต่อหน้าเขาหลังจากเธอปีนขึ้นเตียงก็ให้คนแอบถ่ายรูปเพื่อแบล็กเมย์เขาเรียกเงิน1 ล้านนางเอกพยายามอธิบายว่าเธอไม่รู้เรื่องจริงๆแต่พระเอกก็ไม่ฟังไล่นางเอกออกไปส่วนแหวนหากเธอไม่สามารถถอดได้ก็เจอกันที่ศาลนางเอกจึงออกไปด้วยความเสียใจขณะที่จะกลับบ้านนางเอกเห็นพนักงานรุมมุงดูรูปของเธอพระเอกก็รีบดึงรูปออกมาแต่ก็โดนทุกคนยิ้มเยาะนางเอกเลยออกไปด้วยความเสียใจต่อมาขณะที่นางเอกเดินกลับบ้านก็มาเจอกับพวกเจ้าหนี้ของพ่อมาทวงเงินนางเอกขอเวลาเธอจะรีบทำงานหาเงินมาใช้คืนให้นะแต่พวกเจ้าหนี้เห็นนางเอกหน้าตาสวยก็เข้ามาลวนลามพระเอกผ่านมาเห็นจึงเข้าไปช่วยเลยซัดพวกนักเลงเหล่านั้นจนพวกมันวิ่งหนีไปนางเอกขอบคุณพระเอกที่ช่วยเธอไว้แต่ด้วยความเมาจึงสะดุดขาตัวเองจนเซไปโดนพระเอกเขาอย่างจังพระเอกจึงเอาเครื่องดื่มสาดน้ำเพื่อเรียกสติและบอกให้ตามเขาไปขึ้นรถนางเอกขอบคุณพระเอกอีกครั้งที่ช่วยเธอไว้พระเอกยื่นเอกสารให้และบอกนางเอกแต่งงานกับเขาเถอะเขาเข้าใจสถานการณ์ของเธอเป็นอย่างดีเขารู้ว่าพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้และเธอก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้พวกนั้นแต่หากเธอยอมทำสัญญาแต่งงานกับเขา3 เดือนเขาจะให้เงินก้อนนี้กับเธอนางเอกจะปฏิเสธพระเอกจึงบอกนางเอกเขาได้ยินมาว่าหากเธอไม่คืนเงินเจ้าหนี้จะยึดบ้านที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกนางเอกเลยต้องจำยอมต่อมาพระเอกพานางเอกมาเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลและบอกปู่ว่าเขาจะแต่งงานกับนางเอกตามที่ปู่ขอหยุดแกล้งทำเป็นป่วยได้แล้วทำให้ปู่ดีใจพูดกับนางเอกต่อไปเธอคือสะใภ้ของตระกูลฉีจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ขอตัวออกไป หมอถามปู่ทำไมท่านไม่ยอมบอกหลานชายว่าท่านเป็นมะเร็งปอดบางทีเขาอาจจะเข้าใจในสิ่งที่ท่านกำลังทำเพื่อเขาปู่บอกวันหนึ่งพระเอกจะเข้าใจถึงความหวังดีของท่านพระเอกพานางเอกมาที่บ้านและบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเธอต้องนอนบนพื้นห้ามมีข้อโต้แย้งใดๆนางเอกก็รับปากพระเอกจึงเอาเงินครึ่งล้านให้ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเขาจะให้ตอนหย่ากันนอกจากนี้ห้ามคนอื่นรู้เรื่องการแต่งงานของเรานางเอกเอารูปพ่อกับแม่ออกมาดูและบอกว่าต่อไปพ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงตอนนี้เธอมีเงินไว้ไถ่ถอนบ้านแล้วพักผ่อนให้สบายนะวันต่อมาขณะที่นางเอกจัดดอกไม้ก็บังเอิญหันหน้ามาชนกับพระเอกทำให้ทั้งคู่เผลอมองหน้ากันเซียวเซียวมาเห็นก็ไม่พอใจถามว่าทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่เซียวเซียวอยากรู้ทำไมนางเอกถึงมาอยู่ที่นี่ได้นางเอกรีบอธิบายเธอเป็นแม่บ้านคนใหม่เซียวเซียวจึงโยนช่อดอกไม้ให้นางเอกเอาไปใส่แจกันและบอกให้ระวังด้วยเพราะดอกไม้นี้มีราคาแพงกว่าเธออีกนะเซียวเซียวถามพระเอกทำไมนางเอกถึงอยู่ที่นี่พระเอกอธิบายคุณปู่คิดว่านางเอกเป็นเนื้อคู่ที่บรรพบุรุษส่งมาให้เขาตอนนี้ปู่ไม่สบายเขาเลยให้นางเอกมาอยู่ที่นี่สักพักเพื่อปลอบใจคุณปู่เซียวเซียวบอกเธอไม่สบายใจที่จะให้คนอย่างนางเอกมาอยู่เคียงข้างเขาพระเอกบอกตั้งแต่เขาเกิดจมน้ำเธอคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็มีแค่เธอเท่านั้นพระเอกถามเซียวเซียวเขาเคยมอบเต่าที่ไม้เท้าแกะสลักให้เธอตอนที่เธอช่วยชีวิตเขาตอนนั้นเซียวเซียวทำหน้างงเขาไม่รู้เรื่องเต่าไม้สักแต่เพื่อไม่ให้พระเอกสงสัยจึงโกหกว่าเมื่อตอนที่เธอย้ายบ้านเธอเผลอทำมันหายโดยไม่ตั้งใจพระเอกบอกว่าไม่เป็นไรเขาเตรียมของขวัญชิ้นใหม่ให้เธอแล้วจากนั้นก็ลุกไปเอาของขวัญเซียวเซียวคิดในใจเธอไม่คิดว่าพระเอกจะมอบไม้สลักรูปเต่าให้คนที่ช่วยเหลือเขานางเอกเอาน้ำที่อุดมไปด้วยไฮโดรเจนมาให้เซียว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 เห็นแหวนที่พระเอกขอเธอแต่งงานอยู่ที่นิ้วนางเอกก็ไม่พอใจถามว่าทำไมแหวนถึงอยู่ที่นิ้วของนางเอกได้พระเอกเข้ามาเห็นเต่าที่เขาเคยมอบให้เซียวเซียวออกมาจากกระเป๋านางเอกได้ยังไงพระเอกย้อนคิดตอนที่เขาจมน้ำมีหญิงสาวคนหนึ่งช่วยเขาไว้แต่เพราะสายตาไม่ดีจึงเห็นหน้าเธอไม่ชัดหลังจากขอบคุณเธอเขาจึงมอบเต่าที่เขาแกะสลักเองกับมือให้และบอกให้เธอมาพบเขาที่นี่วันมะรืนนี้นางเอกก็ตอบตกลงแต่ตอนนั้นพระเอกไม่รู้ว่าเซียวเซียวกำลังแอบมองอยู่พระเอกออกมาถามนางเอกเธอได้เต่านี้มาจากไหนนางเอกอธิบายครั้งหนึ่งเธอเคยช่วยเด็กผู้ชายคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่เขาทำให้เธอพระเอกหาว่านางเอกโกหกจึงให้นางเอกพูดมาอีกครั้งว่าได้เต่านี้มาจากไหนนางเอกตอบโรงเรียนมัธยมเธอช่วยเขาที่บ่อน้ำนอกโรงเรียนหลังจากเธอช่วยเขาเขาก็มอบมันให้กับเธอเซียวเซียวตบหน้านางเอกและตอบว่านี่คือเต่าที่พระเอกมอบให้เธอต่างหากนางเอกกำลังสร้างเรื่องหลอกพระเอกอยู่นางเอกถามพระเอกเต่าไม้แกะสลักนี้เป็นของเขาหรอนางเอกตัดพ้อด้วยความน้อยใจเป็นไปไม่ได้คนที่เธอช่วยชีวิตไว้ในตอนนั้นมันจะเป็นเขาได้ยังไงทุกอย่างเป็นเรื่องหลอกลวงแล้ววิ่งออกไปด้วยความเสียใจพระเอกเห็นแบบนั้นจึงถามเซียวเซียวจริงๆแล้วนางเอกคือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ใช่ไหมเซียวเซียวยอมรับคนที่ช่วยเขาไว้ตอนนั้นไม่ใช่เธอจริงๆแต่เธอชอบเขาตั้งแต่มัธยมเธอแค่ไม่รู้ว่าจะเข้าใกล้เขาได้ยังไง วันนั้นเมื่อเธอได้ยินที่เขาตกลงกับนางเอกเธอจึงไปนัดและแอบอ้างเป็นคนช่วยเขาเธอไม่ได้ตั้งใจแต่ที่ทำไปเพราะเธอรักเขามากพระเอกผลักเซียวเซียวและบอกว่าเขาไม่ต้องการเห็นหน้าเธออีกต่อไปเขาอยากอยู่คนเดียวเซียวเซียวถามพระเอกที่ผ่านมาหลายปีความรักของเราทั้งหมดเป็นของปลอมหรือเปล่าแล้วออกไปด้วยความเสียใจพระเอกมองรูปเต่าก็ได้แต่เศร้าด้านนางเอกก็เดินตัดพ้อโชคชะตาตัวเองพ่อแม่ก็จากไปบ้านก็ต้องอาศัยคนอื่นอยู่เธอช่างไร้ประโยชน์จริงๆแต่แล้วอยู่ๆก็มีหนุ่มคนนึงเดินเข้ามาปิดปากและพานายเอกหลบมาเมื่อเห็นคนร้ายไปทางอื่นหนุ่มแปลกหน้าจึงขอโทษนายเอกและบอกว่าเขาชื่อม่านมิ่งซูขอโทษที่ทำให้เธอกลัวคนเลวพวกนั้นตามไล่ล่าเขาเขากลัวเธอมีอันตรายไปด้วยจึงปิดปากไว้แต่ทำไมเธอถึงออกมาเดินคนเดียวดึกดื่นขนาดนี้ล่ะนายเอกบอกว่าเธอไม่มีบ้านย่านมิ่งซูเห็นคนร้ายกลับมาอีกครั้งจึงรีบจากไปเพราะไม่อยากให้นายเอกเดือดร้อน นายเอกจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านพระเอกพระเอกเห็นนางเอกหอบที่นอนลงไปนอนข้างล่างจึงบอกว่าตั้งแต่วันนี้นอนบนเตียงได้นางเอกบอกว่าเธอไม่ต้องการพระเอกขอโทษที่เขาทำไม่ดีกับเธอและขอบคุณนางเอกมากช่วยชีวิตเขาไว้ในตอนนั้นจากนั้นก็คืนเต่าให้นางเอกนางเอกบอกพระเอกวันนี้เธอได้เต่านี้มาโดยไม่ตั้งใจหลังจากพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ชีวิตของเธอก็ไม่มีใครเมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกท้อและเสียใจเธอก็จะเอามันออกมาดูเพื่อหลอกตัวเองว่ามีคนรอเธออยู่แต่ทุกอย่างก็เป็นแค่ภาพลวงตาตอนนี้เธอไม่ต้องการความสงสารจากใครอีกแล้วต่อไปพระเอกก็ปฏิบัติต่อเธอเหมือนเดิมแล้วก็มอบเต่าคืนให้พระเอกบอกนางเอกเธอพูดถูกเขาเองก็คิดเหมือนกันเขายังชอบเซียวเซียวดังนั้น3 เดือนที่เหลือก็ให้นางเอกอยู่ที่นี่อย่างสบายใจเขาจะจ่ายเงินให้เธอต่อไปก็ขอให้ความร่วมมือของเราร่วมงานกันอย่างมีความสุขจากนั้นทั้งสองคนก็จับมือตกลงกันว่าจะร่วมงานกันอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากวันนั้นนางเอกกับพระเอกก็ต่างคนต่างอยู่ปฏิบัติต่อกันเหมือนคนแปลกหน้าแต่แค่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันนายเอกกลับมาทำงานส่วนพระเอกกับเซียวเซียวก็กลับมาคืนดีกันส่วนที่พระเอกทำสัญญากับเธอไว้เซียวเซียวก็รู้เรื่องนี้แล้วนายเอกคิดว่าสำหรับเธอแล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่าอยู่กับพระเอกตามสัญญาเมื่อครบ3 เดือนแล้วก็อย่าขาดจากกันจนวันหนึ่งนายเอกบังเอิญเห็นพระเอกกับเซียวเซียวกำลังจูบกันแต่ทำไมในใจของเธอรู้สึกเจ็บปวดมากเหลือเกินนายเอกรู้สึกคลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนจึงวิ่งกลับมาบ้านต่อมาคุณปู่เห็นนางเอกอาเจียนบ่อยจึงเรียกหมอมาตรวจอาการหลังตรวจเสร็จหมอก็บอกว่านางเอกกำลังตั้งครรภ์ทำให้ปู่ดีใจต่อมาพระเอกเอาสัญญามาให้นางเอกแล้วบอกว่าคุณปู่ให้เธอหยุดไปทำงานและพักผ่อนอยู่บ้านนางเอกอยากรู้พระเอกต้องการเด็กคนนี้ไหมพระเอกเลี่ยงที่จะตอบบอกว่าคุณปู่ต้องการเด็กคนนี้ทำให้นางเอกเสียใจพระเอกบอกนางเอกเขาเลื่อนสัญญาออกไปเป็น10 เดือนส่วนเงินเขาจะเพิ่มให้เธอเป็น5 เท่าต่อไปนางเอกก็แค่อยู่บ้านและเลี้ยงลูกอย่างสบายใจวันต่อมานางเอกมาเก็บของที่บริษัทและมายืนรอเพราะพระเอกบอกว่าจะมารับเพื่อนๆพนักงานเห็นก็มาเยาะเย้ยหาว่าผู้หญิงธรรมดาอย่างเธอใครจะมาสนใจ นางเอกเห็นพระเอกโทรมาก็ดีใจแต่พระเอกกลับบอกว่าเขาติดประชุมให้นางเอกนั่งแท็กซี่กลับไปเองทำให้นางเอกเศร้ามากขณะที่นางเอกเดินกลับบ้านก็เผลอทำเอกสารตกจึงก้มลงไปเก็บและเกิดเสียหลักจนเขาได้รับบาดเจ็บหมิงซูมาเห็นก็รีบลงไปช่วยหมิงซูดีใจที่ได้พบนางเอกอีกครั้งดูเหมือนเราจะมีโชคชะตาร่วมกันหมิงซูเห็นเขานางเอกมีเลือดก็เป็นห่วงรีบพาไปโรงพยาบาลพระเอกมาเห็นหมิงซูก็ตอบว่าที่เขาหนีออกจากบ้านไม่รู้หรอว่าแม่ของนายเป็นห่วงความจริงหมิงซูเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเอกพระเอกตอบว่านางเอกที่ไม่ดูแลตัวเองเมื่อไหร่จะหยุดสร้างปัญหาให้คนอื่นหมิงซูบอกพระเอกอย่าตำหนิเธอเลยนะถ้าจะโทษก็โทษเขาเมื่อกี้เขาเกือบโดนชนเธอและตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บที่เข่านายเอกน่าสงสารพี่อย่ารังแกเธอได้ไหมจากนั้นก็หันไปบอกนางเอกลาก่อนนะพี่สะใภ้ตัวน้อยแล้วขอตัวออกไปพระเอกยื่นมือไปให้นางเอกแล้วบอกว่ากลับบ้านกันเมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็บ่นนางเอกหากลูกในท้องเป็นอะไรไปขึ้นมาจะทำยังไงนางเอกบอกไม่ต้องกังวลเธอจะปกป้องเด็กคนนี้พระเอกตอบว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาหมายถึงนางเอกไม่อยากเถียงด้วยจึงบอกว่าเธอเหนื่อยแล้วอยากพักผ่อนพระเอกเข้าไปช่วยแต่นางเอกบอกเธอไม่ต้องการให้เขาช่วยแต่ก็เกิดเสียหลักเซลงไปนอนบนที่นอนทำให้พระเอกก้มลงไปจูบนางเอกเขาอย่างจังเมื่อได้สติพระเอกก็รีบขอตัวออกไปและหลังจากที่ได้จูบนางเอกเมื่อคืนพระเอกก็แต่คิดถึงเรื่องนั้นจนจิตใจเหม่อลอยไม่ได้ยินสิ่งที่เลขาพูดจนเลขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกพระเอกถามหากเขาบังเอิญจูบใครสักคนแล้วคิดถึงผู้หญิงคนนั้นตลอดเวลาจนไม่สนใจทำงานตกลงเขาเป็นอะไรกันเลขาบอกคุณหลงรักเธอเขาแล้วพระเอกแย้งแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาแค่ได้รับความช่วยเหลือจากเธอโดยบังเอิญเลขาบอกงั้นพระเอกคงแค่อยากชดเชยให้เธอที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้พระเอกเห็นว่าเหตุผลนี้น่าจะใช้ได้แต่ก็บอกเลยค่ะว่าเมื่อกี้คนคนนั้นไม่ใช่เขาต่อมาขณะที่พระเอกนั่งกินข้าวกับเซียวเซียวนายเอกก็เปิดประตูเข้ามาพระเอกสงสัยนายเอกมาได้ยังไงเซียวเซียวบอกเธอชวนนายเอกมาเองเธออยากขอโทษนางเอกทำไม่ดีกับนางเอกก่อนหน้านี้และที่นางเอกทำสัญญากับพระเอกเพราะความกดดันจากปู่เธอก็เข้าใจเหมือนกันต่อไปนี้เธอจะปฏิบัติต่อนางเอกในฐานะเพื่อนที่ดีของเธอนางเอกบอกเซียวเซียวหลังจากหมดสัญญาฉันจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นเป็นแค่คนแปลกหน้าต่อกันนักข่าวมาเห็นเซียวเซียวนั่งกินข้าวก็จะเข้ามาสัมภาษณ์เซียวเซียวกลัวเกิดปัญหาพระเอกจึงอาสาพาเซียวเซียวออกไปนางเอกก็ช่วยดูต้นทางให้พระเอกพาเซียวเซียวหลบนักข่าวเมื่อล่อนักข่าวไปแล้วนางเอกก็ยืนเศร้าอยู่คนเดียวจนได้พบกับหมิงซูหมิงซูเลยพานางเอกกลับบ้านเมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็ขอบคุณหมิงซูที่พาเธอมาส่งหมิงซูบอกว่าไม่เป็นไรให้นางเอกดูแลตัวเองให้ดีจังหวะนั้นนางเอกก็เกิดเซจนเกือบล้มดีที่หมิงซูรับไว้ได้ทันพระเอกออกมาเห็นหมิงซูก่อนนางเอกอยู่ก็ไม่พอใจถามว่าทั้งสองคนทำอะไรกันนางเอกบอกว่าไม่มีอะไรแล้ววิ่งเข้าบ้านไปพระเอกถามหมิงซูว่าเกิดอะไรขึ้นหมิงซูสวนกลับก็แค่คนแปลกหน้าที่แต่งงานกันตามสัญญาพี่จะกังวลทำไมพระเอกสงสัยหมิงซูรู้ได้ยังไงหมิงซูบอกเขาเดาออกถึงแม้พระเอกจะไม่ชอบเธอแต่ทำไมต้องรังแกเธอด้วยล่ะส่วนเรื่องการแต่งงานตามสัญญาของพระเอกกับนางเอกเขาจะไม่บอกใครแต่หากพระเอกรังแกเธออีกแล้วก็เขาจะไม่สนเขาจะไม่ทำตามสัญญาจากนั้นก็เตือนพระเอกให้ทำดีกับคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วขอตัวกลับนางเอกรู้สึกปวดหัวพระเอกจึงเข้ามาดูแลเมื่อเห็นรอยขีดข่วนที่ขาจึงทายาให้ นางเอกบอกพระเอกไม่ต้องกังวลเด็กสบายดีเธอปกป้องท้องของเธอตอนล้มพระเอกตอบว่านางเอกในสายตาเธอเขาเป็นคนยังไงแล้วออกไปด้วยความไม่พอใจแต่เมื่อเห็นนางเอกหมดสติก็รีบอุ้มไปที่เตียงเมื่อเห็นนางเอกมีไข้เธอก็คอยเช็ดตัวให้อย่างห่วงใย นางเอกละเมอบอกพระเอกฉันชอบคุณทำให้พระเอกอึ้งไปเซียวเซียวโทรมาชวนพระเอกไปกินอาหารร้านที่เขาชอบพระเอกบอกว่าเขาไม่ไปนางเอกรู้สึกไม่สบายเขาต้องอยู่ดูแลเธอที่บ้านเซียวเซียวหาว่าพระเอกหมกมุ่นกับนางเอกมากเกินไปพระเอกบอกนางเอกป่วยเขาพยายามช่วยเราเขาแค่ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณเธออย่าคิดมากเลยนะทำให้เซียวเซียวไม่พอใจและบังเอิญเห็นสัญญาและรูปที่พระเอกนอนกับนางเอกจึงเอาสัญญาที่พระเอกกับนางเอกแต่งงานกันปลอมๆมาให้คุณปู่ดูแล้วบอกว่าตอนนี้เธอตั้งท้องลูกของพระเอกปู่จึงเรียกพระเอกกับนางเอกมาอธิบายเรื่องที่แต่งงานกันปลอมๆกับนางเอกเพื่อหลอกท่านแต่คนที่เสียใจคือนางเอกกับเซียวเซียวจากนั้นก็ถามพระเอกว่าเรื่องที่เซียวเซียวท้องกับเขาเขารู้หรือเปล่าพระเอกทำหน้างงทำให้ปู่โกรธจนอาการกำเริบและหมดสติไปพระเอกเลยรีบพาปู่ไปโรงพยาบาลหมอบอกพระเอกว่าปู่เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแต่ทำไมพระเอกยังทำให้ท่านโกรธพระเอกได้ยินก็เสียใจมากจึงถามปู่ทำไมถึงไม่บอกเขาถึงอาการของท่านปู่บอกเป็นเพราะท่านเป็นห่วงเขามากไม่อยากให้เขาเป็นกังวลเลยคิดว่าค่อยบอกทีหลังปู่อยากให้มีคนดูแลพระเอกนางเอกเป็นคนดีและเธอก็ชอบพระเอกมากลองค้นหาหัวใจที่แท้จริงของเขาว่าชอบเซียวเซียวหรือว่านางเอกกันแน่อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเสียใจภายหลังพระเอกรับปากนางเอกเป็นห่วงปู่แต่พระเอกบอกให้นางเอกอยู่ที่บ้านตอนนี้เธอตั้งท้องอยู่เซียวเซียวนั้นนางเอกออกมาเจอบอกว่าตอนนี้เธอตั้งท้องลูกของพระเอกนางเอกเลยแสดงความยินดีด้วยเซียวเซียวบอกนางเอกแม้ว่าพระเอกจะดูเย็นชาและโหดเหี้ยมแต่ที่จริงเขาเป็นคนอ่อนโยนเหตุผลที่เขาดีกับนางเอกเพียงเพราะรู้สึกผิดเขาแค่รู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณชีวิตของนางเอกนางเอกและลูกเกินความคาดหมายที่เขามีทั้งหมดมีบางอย่างที่พระเอกไม่สะดวกใจจะพูดเขาจึงมอบหมายเธอมาพูดกับนางเอกตอนนี้เธอท้องแล้วเราจะแต่งงานกันดังนั้นนางเอกไม่จำเป็นต้องอยู่ให้ครบสัญญาลงชื่อในสัญญาแล้วเธอจะโอนเงินให้แทนพระเอกเองนางเอกเอาสัญญากลับมาแต่ระหว่างเดินข้ามถนนก็บังเอิญโดนรถชนพระเอกรู้ข่าวก็รีบไปหานางเอกที่โรงพยาบาลแต่เมื่อมาถึงกลับไม่เจอนางเอกจึงถามพยาบาลว่าคนไข้อยู่ที่ไหนนางเอกบอกพระเอกคนไข้มีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยเขารับยาแล้วรีบออกไปแล้วพระเอกเห็นเต่าและแหวนพร้อมกับข้อตกลงการหย่าร้างพระเอกจึงมาถามเซียวเซียวว่าทำไมถึงบอกเธอไปแบบนั้นเซียวเซียวถามพระเอกเธอทำอะไรผิดเขาไม่อยากแต่งงานกับนางเอกไม่ใช่หรอเขาไม่อยากรับผิดชอบลูกในท้องของเธอหรือไงตอนนี้เธอไม่ต้องการอาชีพใดๆอีกต่อไปแล้วเธอต้องการแค่เขาเท่านั้นยกโทษให้เธอได้ไหมหมิงซูเข้ามาบอกพระเอกเขาพบสิ่งที่พระเอกขอให้ไปตรวจสอบแล้วผลการตรวจร่างกายของเซียวเซียวเธอไม่ได้ตั้งครรภ์ทำให้พระเอกดีใจจากนั้นก็ตอบว่าเซียวเซียวที่กล้าโกหกเขาอีกรอบเซียวเซียวขอโทษเขาแค่รักพระเอกมากเกินไปพระเอกตอบว่าความรักของเธอทำให้ปู่เขาโกรธจนต้องเข้าโรงพยาบาลความรักของเธอทำให้นายเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ท่านี่คือความรักเขาไม่อยากรักเธออีกเลยต่อไปเขาไม่อยากเจอเธออีกต่อมาหมิงซูโทรชวนพระเอกออกไปข้างนอกพระเอกปฏิเสธบอกว่าวันนี้ปู่หายดีและอยากออกจากโรงพยาบาลแล้วหมิงซูเองก็ควรกลับมารับทานและกินข้าวด้วยหมิงซูเข้าใจว่าพระเอกยังคงรอนางเอกอยู่ พระเอกบอก6 ปีก่อนนางเอกรอเขาตอนนี้ถึงตาเขาที่ต้องรอเธอบ้างมันก็ยุติธรรมดีแล้วพระเอกพยายามคิดว่านางเอกไปอยู่ที่ไหนจากนั้นเรื่องราวระหว่างเขากับเธอตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งทำให้พระเอกคิดถึงนางเอกมากเหลือเกินจนเห็นนางเอกเดินผ่านหน้ารถไปพระเอกรีบสั่งให้หยุดรถแล้วลงไปหานางเอกแต่ก็ไม่เจอพระเอกคิดถึงคำพูดที่นางเอกเคยบอกหลับตาแล้วนับถอยหลัง5-1เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาคนที่เขาคิดถึงที่สุดจะปรากฏตัวขึ้นพระเอกจึงหลับแล้วนับเมื่อลืมตาขึ้นมาก็เห็นนางเอกยืนอยู่ตรงหน้าทำให้พระเอกดีใจในที่สุดเขาก็พบเธอแล้วจากนั้นก็เข้าไปหานางเอกและทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ